ครับ ทีแรกว่าจะไม่ได้ชกครับตกลงต้องชกกันเลยเอามาใหม่กับ พยัคฆ์เทวดาไต่นวลแต่กระจับเลย คู่นี้นะครับรางวัลพิเศษติดไปรวมถึง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับเออ สี่พัน บาท ภาษาอังกฤษ อีแม่เอ้ย โอ้ นาย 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 ไทยแลนด์ เต็มที่ เดี๋ยวฝรั่งไม่รู้กับเราดอก โอ้ นี่ครับชาวต่างชาติลูกครึ่ง นะครับวันนี้ขอฉายาว่ามะเขือหืน นี่ครับมวยคู่นี้บอกว่าครับเคยโชคโชนและช้ำชอกและชอกช้ำ ชกมาหลายสถานที่ครับวันนี้มาชกที่นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีของท่านนายกพี่น้องชาว ตำบลหนองยางครับ ได้ดูมวยไทยและก็มวยฝรั่งครับพี่น้องครับ พี่น้องครับขณะนี้ท่านมีโทรทัศน์ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณครับท่านเปิดไปช่องแปดเลยครับจะไปเห็นเลยครับตอนนี้อยู่ในช่องแปดนะครับขณะนี้ครับ ท่านมีนะครับ อ่า YouTube เปิดดูได้เลยครับเปิดดูเลยโอเคโอเค How are you How are you Are you sleeping Yes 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 โอเค Darling Darling Yes ฮ่าฮ่า ผมคุยกับพี่เลี้ยงฝรั่งนี่แล้วฮ่าฮ่า ขักหนีเอ้าไปดู ยกที่หนึ่งเริ่มคู่นี้ไปกับตีพันบาทเร็ว ฮัลโหล bye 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 ฮ่าฮ่าเอาเลยครับพี่น้องครับมาดูครับ เป็นมวยชาวต่างชาตินะครับวันนี้โอ้โห มาก่อนมาหลังมาช้าแต่จะใช้น้ำหนักมากเท่ากันโอ้โห คู่ต่อไปเตรียมตัวครับมาใหม่เตรียมตัวครับมาใหม่เตรียมตัวเลยครับมาใหม่ครับเตรียมตัวเลย ครับกับพยัคฆ์เทวดาเตรียมตัวด้วยครับ นักมวยชกในตับลงรวมกันจับด้วยนะครับอย่าส่งต่อนะครับโปรดทราบ นักมวยชกในตับแล้วตรงกระจับตรงรวมด้วย อ่ามาแล้ว มาดูนะครับมะเขือขึ้นเตะซ้ายไป แต่ถีบไว้เป็นหน้าที่ของสมิงเดช สมิงเดชเตะซ้าย มะเขือหืนถอยหลังมาเดินหน้า ใส่เกียร์ห้าเดินหน้าตลอดวันนี้ ชาวไทยแก่งหัวเลยบอกว่า no good no good ฮ่าฮ่าไปเจอฝรั่งบอกว่าวันนี้บอกว่าฝรั่งบอกว่า no good ไม่ดีเลยไทยแลนด์คนนี้ไม่ดีเลยเกดีเกมากเลยสมิงเดชเนี่ยสมิงเดชวันนี้เจอสมิงเดช มวยไทยแลนด์บ็อกซิ่งสมิงเดช no good ว่าอย่างนั้น สุดยอดสุดยอด มวยดีอยู่ที่นี่ครับขอบคุณไปยังท่านนายก คนดีมีน้ำใจโอ้ อ่าไปครับไป เออตามมาทิพย์สับตอกมา สมิงเดชสับตอกบนนี่นะครับศีรษะหรือบนหัว นะครับมา ไปแล้วเดินเข้าไป ปากเขือหืนนะครับได้เท้าขวาไป แต่ซ้ายกลับคืนมาสมิงเดชไม่ให้เข้าใกล้ บอกอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉัน นะครับต้องขอขอบคุณไปท่านนายกท่านประธานท่านรองท่านเลขา ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยและท่านผู้นำนะครับทุกหมู่บ้านต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ ที่ไว้วางใจ โอ้โห โดนหมัดโอ้โห โอ้โห โดนหมัดเลยครับลูกนี้ หกแล้วครับไอ้เจ็ด เอาแปด มาดูครับ หมดยกพอดีโอ้โห ละขังช่วยพี่น้องครับ ละขังช่วยครับโอ้โห พี่น้องครับ ผมบอกแล้ว มันฝรั่งมันไม่ธรรมดา อย่าคิดว่าเป็นมันฝรั่งไอ้ เค เอฟ ซี เด้อ อันนั้นเขาทอดแล้วกินกันได้เลยเด้อ อันนี้อันตรายเด้อ ฝรั่งแบบนี้ผ่าแล้วจิ้มพริกไม่ได้เด้อ ต้องใช้ฝีมือเด้อ ฮ่าฮ่าว่ายังไงแฟนฝรั่ง darling very good hello จืดจืดเออ ฮ่าฮ่าสุดยอดขอขอบคุณแฟนมวยนะครับขาประจำขาจรนี่นี่ครับแฟนคลับวรพงษ์เลยขอบคุณมากครับ ผมมีโอกาสได้มาที่หนองไทรครับปีหน้าผมมาใหม่ครับเดี๋ยวผมไปทำนะครับขอทำนะครับ ซื้อนะครับท่านนายกเลยว่าจะมานะครับทำสัญญาซื้อไว้ก่อนเลยนะครับปีหน้ามาใหม่ครับท่านโอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณมาก ไปต่อไปไปดูยกที่สอง ครับ ตอนนี้นะครับสมิงเดชจะกินฝรั่งได้หรือไม่ครับเดี๋ยวไปดูครับเมื่อกี้นี้นะครับสมิงเดชลืมพริกเกลือครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูฝรั่งจะกินจะหามีดได้ไหม เอาดูครับพี่น้อง เอาละครับฮัลโหลเอาไปเลยพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง ลงไปลงไป สนิทชิดถึงพื้น โอ้โห พี่น้องครับมันอย่างนี้หาดูได้ยาก มีแห่งเดียวแห่งนี้ครับตำบลหนองยางแห่งนี้ครับ โอ้โห โอ้โห